สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูตำมะละกอใส่ครกนะครับ หลังจากที่เราได้ฉีดวัคซีนมาสองเข็มรู้สึกหิวอะไรเผ็ดๆ เลยมาตำมะละกอใส่ครกนะครับ จัดไป นะครับ อันดับแรกนะครับ ตำพริกให้มันละเอียดเนาะ ก็นี่ครับ ใส่ไปเลย เขือเทศ ใส่ไป มะนาว เปรี้ยวมาก อยากเปรี้ยวมากก็ใส่มากๆ เปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยเนาะ ใส่ไปเลย ไม่ต้องปาด ปาดยาก แก๋ว มาตรฐาน เบิบ ใส่ไปนะครับ น้ำปลา เหยาะไปสักหน่อย เดี๋ยวเค็ม โรคไต นะ แล้วก็น้ำตาลครับ หวานน้อย สักหนึ่ง ตัวนี้ครับ ทีเด็ด ผงชู ผงนัว ใส่มาก อร่อยมาก ใส่ไปดิ รออะไรอ่ะ มาครับ แก๋ว เนาะ ปึ๊บ นี่ครับ มานี่ครับ ปลาแดก รสชาติแจ่มนะครับ ไม่ต้องใส่ตอนก็ได้ ใส่น้ำพอ ตอนไม่เคยฉีกนี่ครับ นี่ปลาแดกกิน โอ้ สุดยอด บันเทิงแหละ พี่น้องเอ้ย บองบูน ใส่ครับ นี่ พอนะครับ นี่ตอนเราไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าฉีกไม่เป็นนะครับ กินใช้ได้ครับ กินปลาแดกเนาะ ปลาแดกบ้านๆ เนาะ นี่เราคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ เดี๋ยวครับ รสชาติ กลิ่นออกเลยครับ กลิ่นเตะจมูกเลยเนาะ กลิ่นเตะจมูกเลยครับ นี่ดูสีสัน กลิ่นเตะจมูกเลยครับ แค่กินในขนาดนี้รสชาติจะขนาดไหนครับ กินไม่ได้ก็ทิ้งจบ แล้วเรามาใส่เส้นนะครับ เส้นเราก็จะมีเส้นทั้งมะละกอ เส้นมะละกอแล้วก็ถั่วนะครับ นี่ ใส่ไป ใส่ไป พอจบเนาะ นะครับ แล้วก็คนตำให้มันเข้ากันครับ นะครับ มันเข้ากัน มันนัวครับ ให้เส้นมันได้ถึงเครื่องปรุงนะที่เราใส่ไปครับ คนไป ตำไป ตำให้ครกมันแตกเลยครับ ตำไปเลย นี่ครับ นี่ครับ ดูสีสันครับ ดู คนหน่อย ก็มาใกล้ครับ นี่ นี่ครับ สีสันครับ คนหน่อยนิดนึงเนาะ ต่อไปจะเป็นชิมสักนิดหนึ่ง มันจะแจ๋วไหม โอ้ เจ็บแขน น้ำปลานิดนึง ตามด้วยนี่น้ำตาลนิดนึง นี่ครับ เอาไม่ต้องใช้สากหรอก คนเลยว่ะ ชิมต่ออีกนิดนึง ไหน ใช้ได้ เปรี้ยวหน่อยนิดนึง กินได้ไม่ได้ก็ต้องกิน กินไม่ได้ก็ทิ้ง จบ สวัสดีครับ